สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้ก็มาพบกับมามี Oscar เหมือนเช่นเคยนะคะในเช้าวันพฤหัสบดีที่ 26 ตุลาคมปี 2566 ค่ะมามี Oscar มาอัปเดตราคาข้าวเหมือนเช่นเคยนะคะทั้งข้าวเก่าข้าวใหม่ทุกคนค่ะโพดโพแห้งเนาะค่ะข้าวนะคะตกกิโลละ9 บาทแล้วนะคะนะสำหรับข้าวเจ้าสดค่ะมามี Oscar อัปเดตคลิปทุกวันนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะต้องขอขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะได้อ่านแล้วก็นะให้กำลังใจกันไปค่ะรัฐบาลก็ยังคงเงียบยังคงนิ่งก็ยังคงนิ่งนะคะนิ่งถึงนิ่งมากเลยนะคะเห็นทางรัฐบาลก็เนาะไปดูเรื่องสัปเหร่อกันนะคะที่ออกข่าวไปเนาะถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์นะคะแล้วก็ในส่วนของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรของเราเนี่ยท่านอนุคานะก็ได้พูดถึงเรื่องของ ให้กรมการข้าวนะคะดูแลไปนะคะว่ามีเทคโนโลยีนวัตกรรมอะไรนำมาใช้นะคะประมาณนี้แล้วก็พูดถึงเรื่องการเลี้ยงวัวท่านก็บอกว่าเลี้ยงวัวเนี่ยมีแต่ได้กับได้ไม่มีอะไรมากในการเลี้ยงว่างั้นนะคะท่านก็ให้สัมภาษณ์ไปแบบนี้เนาะแต่ไม่ได้พูดถึงเรื่องของมาตรการการช่วยเหลือใดๆดังนั้นชาวนาไทยเราสู้ไปด้วยกันนะทุกคนค่ะ ทีนี้สำหรับราคาข้าวเจ้าสดนะคะข้าวใหม่ปีนี้เลยค่ะทุกคนค่ะตันละ 9,250 บาททุกคนลดลงมาอีกจากเมื่อวานนะคะคิดเฉลี่ยก็กิโลละ9 บาท 25 สตางค์แม่ต่อมาเรามาดูข้าวเก่ากันบ้างนะคะข้าวเปลือกหอมมะลิปี 2565/66 นะจังหวัดสุรินทร์ 14,200 บาทถึง 15,000 บาทจังหวัดนครราชสีมา 14,500 บาทถึง 15,000 บาทจังหวัดอุบลราชธานี 14,900 บาทถึง 16,000 บาทจังหวัดบุรีรัมย์ 14,600 บาทถึง 15,200 บาทปรับลดลงมา700 บาทจังหวัดศรีสะเกษ 14,500 บาทถึง 16,000 บาทจังหวัดร้อยเอ็ด 14,500 บาทถึง 15,500 บาทจังหวัดมหาสารคาม 15,800 บาทถึง 16,200 บาทจังหวัดยโสธร 15,000 บาทถึง 16,500 บาทจังหวัดชัยภูมิ 15,500 บาทถึง 16,500 บาทจังหวัดอำนาจเจริญ 14,400 บาทถึง 15,400 บาทจังหวัดนครพนม 14,800 บาทถึง 15,200 บาทจังหวัดขอนแก่น 14,400 บาทถึง 15,100 บาทปรับลดลงมา300 บาทจังหวัดสกลนคร 13,000 บาทถึง 15,150 บาทจังหวัดกาฬสินธุ์ 15,100 บาทถึง 15,300 บาทจังหวัดอุดรธานี 13,000 บาทถึง 15,000 บาทปรับลดลงมา100 บาทจังหวัดหนองบัวลำพู 13,500 บาทถึง 14,100 บาทจังหวัดหนองคาย 14,000 บาทถึง 14,300 บาทปรับลดลงมา200 บาทจังหวัดมุกดาหาร 15,000 บาทถึง 15,500 บาทค่ะรายการต่อมาทุกคนค่ะข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดยาวนาปี 2565/66 นะคะจังหวัดขอนแก่น 13,900 บาทถึง 14,400 บาท ปรับลดลงมา 300 บาท จังหวัดอุดรธานี 12,500 บาท ถึง 13,500 บาท ปรับลดลงมา 600 บาท จังหวัดสกลนคร 12,000 บาท ถึง 14,000 บาท จังหวัดนครพนม 12,500 บาท ถึง 13,200 บาท จังหวัดกาฬสินธุ์ 14,500 บาท ถึง 13,900 บาท จังหวัดอุบลราชธานี 13,500 บาท ถึง 14,000 บาท จังหวัดร้อยเอ็ด 13,500 บาท ถึง 14,500 บาท จังหวัดชัยภูมิ 14,000 บาท ถึง 15,000 บาท จังหวัดหนองบัวลำภู 13,000 บาท จังหวัดหนองคาย 13,800 บาท ถึง 14,300 บาท จังหวัดมุกดาหาร 13,500 บาท ถึง 14,000 บาทค่ะ ปรับลดลงมา 500 บาทเลยค่ะทุกคนค่ะจากเมื่อวานเนาะ ทุกคนเห็นราคาข้าวแล้วเป็นยังไงบ้างมามีต้องขอขอบคุณทุกคนที่ร่วมคอมเมนต์นะคะ เจ้าหนุ่มไทยบ้านเดนะคะ บอกว่ากข22นะคะ ราคากิโลละ8บาท50 สตางค์จังหวัดสกลนครนะเอ้ยข้าวเหนียว8บาท50ทุกคนข้าวเจ้า9บาท โอ้ยตายเลยพี่น้องชาวนาเฮานะคะ แล้วก็บอกว่าเมื่อก่อนจำได้กิโลละ8บาทเงียบกริบเลยนะ การบอกพ่อค้ารวยชาวนาจนคือเก่านะคะปุ๋ยนะคะปุ๋ยแพงข้าวจะแพงอยู่ในมือพ่อค้านะคะบอกว่าข้าวนาปีแห้งกิโลละ11บาท50 สตางค์นะคะขายไปเมื่อวานนี้ขอขอบพระคุณอย่างสูงนะ วันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้มามี Oscar ด้วยนะคะ ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆ นี้จากกรมการค้าภายในขอขอบพระคุณอย่างสูงนะคะสำหรับพิกัดนะคะร้านรับซื้อข้าวลุงหมูพืชผลนะ ทุกคนคะเปิดรับซื้อนะ มายูคาก็เปิดรับซื้อเด้อยังไงก็อย่าลืมนะคะนะ อยู่ที่อำเภอกุสุมาจังหวัดสกลนครนะคะ ขอขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ แล้วพบกันในวันพรุ่งนี้นะบ๊ายบายขอบพระคุณทุกคนมากค่ะ